ภาพที่เราสร้างขึ้นมาจาก AI หรือคลิปที่เราสร้างขึ้นมาจาก AI นี่ มันมีลิขสิทธิ์หรือไม่ เราละเมิดลิขสิทธิ์ของบุคคลอื่นใช่หรือไม่ ผมไปหาข้อมูลมานะครับว่าในเรื่องของลิขสิทธิ์ AI เนี่ยจริงๆ แล้วคำว่าลิขสิทธิ์เนี่ยมันจะต้องเป็นเจ้าของคนใดคนหนึ่งที่สร้างสรรค์ผลงาน แต่ในส่วนของ AI เนี่ยครับมันมีตัวบท กฎหมายทั่วโลกที่เขาบัญญัติขึ้นมาว่ามันไม่มีเจ้าของ ไม่มีคนที่เป็นลิขสิทธิ์ในเรื่องของภาพ หรือคลิปที่ถูกสร้างสรรค์ขึ้นมาด้วยภาพ AI เพราะภาพหรือคลิปที่สร้างมาจาก AI เนี่ยนะครับมันจะถูกสร้างมาด้วยกับ prompt หรือการ generate อย่างรวดเร็วและว่องไวนะครับตามความหมายของ ศัพท์ทาง AI เนี่ยคือมันจะออกมารูปภาพที่มันไม่เหมือนกันนะครับในแต่ละครั้งถึงแม้ว่าเราจะใช้ prompt เหมือนกัน แต่ภาพที่ออกมาก็จะไม่เหมือนกัน มันจะมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เวลาท่านใช้ prompt ตัวเดียวกันแล้ว generate หนึ่งครั้ง ภาพก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งสองครั้งก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งฉะนั้นนะครับมันไม่มีกฎตายตัวว่าภาพหรือนะครับคลิปที่ออกมามันจะเป็นเหมือนกันไม่ใช่นะครับฉะนั้นคำว่าลิขสิทธิ์เนี่ยเป็นของคนใดคนหนึ่งหรือไม่เนี่ย ในตัวบทบัญญัติหรือกฎหมายตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ด้านล่างก็แล้วกันนะครับว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกัน และไม่มีใครเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ เราสามารถที่จะเอา prompt ของใครก็ได้ที่เขาแจกฟรี แล้วก็เอามา generate เป็นรูปภาพต่างๆ และสามารถโพสต์ใน Facebook หรือในออนไลน์ได้ โดยไม่ได้ผิดกฎกติกาใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ให้ท่านสบายใจได้หลาย ๆ ท่านทักมาถาม ผมก็เลยไปหาข้อมูลมานะครับว่ามันเป็นแบบไหนผมก็คิดว่ามันดีนะครับ อันนี้ข้อมูลนี่ดีมากเลยนะครับ เพราะว่าในส่วนของ AI เนี่ยมันถูก generate มาด้วยปัญญาประดิษฐ์นะครับ ด้วยปัญญาประดิษฐ์แค่นั้นเองนะครับ ภาพที่ออกมามันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ และมันไม่มีใครไปจดลิขสิทธิ์ว่าอันนี้เป็นของฉันนะ นอกเหนือจากว่านะครับภาพที่เขาทำขึ้นมาแล้วเขาไปใส่ลายน้ำของตัวเองนะครับ ไปเอาลายน้ำของตัวเองแล้วเราไปเอาภาพของคนอื่นมาเข้าข่ายไหม อันนี้ไม่แน่ใจนะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ มันเป็นยังไงล่ะ มันเป็นภาพของเขา เขาแค่ ทำขึ้นมาแล้วเราเอาภาพของเขามา มันก็เป็นรูปร่างหน้าตาของเขา อันนี้ไม่ควร เอาง่ายๆคือมันไม่ควรนะครับ แต่ว่า prompt เนี่ยคือใครใครเอามาก็ได้ และ generate รูปภาพออกมานี่คือมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วในแต่ละครั้งที่เรา generate ออกมานะครับ เอาง่ายๆคือตอนนี้สบายใจได้นะครับ มันไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ของใครหรอกนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเราใช้ในทางที่มันไม่เหมาะสมไม่สมควรยกตัวอย่างเช่น ไปนำภาพของคนอื่นมานะครับ แล้วมา generate เป็นรูปภาพเอยเป็นคลิปเอยสร้างสรรค์แล้วทำให้เขามีความเสื่อมเสียนะครับ เสื่อมเสียชื่อเสียงและก็เสื่อมเสียอะไรก็แล้วแต่นะครับทำให้คนอื่นเสียหายนะอันนั้นคือถ้าเขาฟ้องร้องมันก็ผิดแน่นอนที่แน่ๆนะครับ ภาพที่ถูกสร้างมาอย่างเช่นนะครับ ผู้หญิงผู้ชายที่มันถูกสร้างขึ้นมาแล้วผมเอาเป็นตัวละครอย่างเงี้ยนะครับ คือมันไม่มีตัวตนนะครับ มันไม่มีตัวตน มันเป็นแค่ภาพ มันไม่มีตัวตน แต่มันสามารถเคลื่อนไหวได้ การ generate แต่ละครั้งอย่างที่บอกคือมันจะไม่เหมือนเดิม สบายใจได้ครับ คือไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้น ท่านสามารถที่จะเอามาโพสต์ได้ทำได้ปกตินะครับ